สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ อันนี้เรามีช่วงไหมอะนะไม่เชิงมีช่วงเนาะ
ไม่มีช่วง
<laughs> ไม่มีช่วง
ว่างๆก็อัด
วันนี้เราอยู่กันในเกม Overwatch สองนะวันนี้เรามาอยู่ในรูปแบบการอัดคลิปนะฮะเอ่อ Overwatch สองเนี่ยมี challenge ประจำฮาโลวีนเหมือนกันนะ เราสองคนก็เลยจะมาเล่นกัน มันจะเป็น Story Mode ใช่ไหมนะ
อืมต่อจากเรื่องภาคหนึ่ง
อืม โอ้ซึ่งไลฮาร์ดเนี่ยจะโดนจับอย่างที่เห็นเลย เพราะว่าซอมบรานั่น พูดยังไม่ทันขาดคำ นางจับเอ่อไรฮาร์ดไปฮะ แล้วเราต้องไปช่วยไรฮาร์ดกัน ป้านะ เราไปเริ่มหา map กันเลยดีกว่า มาพี่เลือก Junker Queen นะ
Okay.
ซึบ
Dealt in
สายแท้งไว้ก่อน
and cadavers.
แออ
ตูดใช่ไหม
ก็มาแล้ว
<laughs> ณปราสาท แห่งหนึ่ง
Not long ago, four heroes slew the mad Doctor Junkenstein and saved the lord of the castle. Tonight, in Zomnic haunted streets beneath the full moon's glow, four more heroes will face a new peril. They will suffer the wrath of the bride.
มา
เกมเริ่ม
อย่างแรกฮะ เกิดมาเราอยู่ไหนก็ไม่รู้ มีไม้ขังไว้อยู่
Heroes emerge from their shelters,
เชี่ย
hoping to reunite with other survivors in the safety of the tavern.
ซอมบิก
สวย
อุ้ย เกือบโดนโอ้เพียบเลยนะ ผมพี่มีตัวยิงได้ด้วย โอ้ ไม่ได้มีแค่ซอมบิกตัวเดียว มีเป็นฝูงเลย
เอาน้อยหนาไปกิน
จ้วงโอ้ย แสบ โอ้ มาเป็นฝูงเลยกรีดแป๊บอุ้ยอันนาเฮปปี้
ไม่โดนไม่โดนโอ้โดน
นี่เนี่ย
โอ้อะ
เอาล้มแล้วแป๊บนึง
I've got dibs on the
ช็อตนี้มันล้มได้ด้วยฮะ มันจะเหมือน Left four Dead นิดหน่อย แต่ต้องรอให้เพื่อนครบกำหนดวิก่อนมันถึงจะนี่ได้โอ้
เฮ
I won't let my
ลมี
ลุกลุกอันนะ
soul be damned.
ลุกดิ
Fine. Our teammate needs help getting up.
เออลุกขึ้นมา อีกคนนึงอยู่ไหนอะ
Come to the objective now.
โซเจนอยู่ไหน
เปิดมากระโดดสะพายเลยไปเถอะ
เออ อ้าว เฮ้ย โซเจนหาย
I claim this land for
ชิบหายแล้วเราอยู่กันสามคน จะรอดไหมเนี่ย
The other survivors.
ไม่มีตัว damage
We won't last long out here. Let's get inside and figure this out.
เฮ้ย มาวิ่งไปฝ่าระเบิด มีเกาะไม่กลัว เข้าไปอะนะเข้ามา เข้ามาแล้ว
เออโอ๊ย
โอ้ยแสบไหมล่ะ
บัตรมันไม่ช่วย
ไปมาเข้ามาเข้ามา
What's going on here?
เฮ้ย Ana ชั้น สองมี
นะ
I bet these Zomnics have something to do with the Lord of the Castle.
อะไรป่ะ ไปดูไหม เงียบ ฮัลโหล ได้ยินเสียงอะไรไหม
ดี
อืมกูคอยอีกทีหนึ่งโอ้ยกูขอโทษครับกูขอโทษ เหี้ย ผีแห่ใส่
The heroes set off toward the castle,
ตามตามสยอง
and the howling wind spelled an ominous portent.
เจาะหัวมันนะ
Don't reckon you can see if we
โอ้มาฝูง เลยมา
เลย
survive the night.
ฝูงเลย
เลย
Something's clouding my sight.
อื
Can't predict much of anything right now.
ม
โอ้ย
Huh. Of course not.
เหี้ย โอ้บ๊อบจัดเลยจัดเลยบ๊อบ ฮึบ เฮ้ยโอ้
อู้
โหมันยิงมาเยอะเลย ฮึบเป็นไงล่ะ
อืม
ประตู
It's locked.
มันล็อก
You need a key to get to the castle.
เออ ไปหากุญแจก่อน
My sight tells me it's somewhere nearby.
อยู่ไหนนะ นี่มีไหม เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ เห็นกุญแจยังกันนะ
ไม่ โอ้
เฮ้ยกุญแจอยู่นี่เอง
Over there.
เฮ้ย
Dreadful banshee,
แบนชี
the screaming gales and snatched the key from the hero's hand.
แบนชี โอ้
Stop that now and I'll give you something to
อยู่ไหนอ่ะ
ไปลูกขึ้นที่สูงก่อน
respect.
โอ้เจอแล้วเจอแล้วแล้ว โอ้มันหลบมันหลบมันหลบขวานพี่
มันดูดมันดูดมันดูด มันดูด
เออ โอ้สายดูดแล้วอ่ะ เฮีย
Pick up your feet, you drunk.
เอาไปกิน
อันติมาวับเงื้อเป็นไงล่ะ บ๊อบบ๊อบบ๊อบเก็บมันบ๊อบ บ๊อบไม่โดน
ยิงมันแน่ยิงมันแน่
โอ้มันหลบขวานพี่อีกแล้ว อยู่ไหนแล้ว โอ้มันชอบไปอยู่ตรงหุ่นน่ะ โอ้ยซอมบี้เต็มเลยซอมบี้เต็มเลย
มีตัวระเบิดมีตัวยิงโอ้ย
มาดิ โอ้ยมันชอบหลบขวานพี่อ่ะ มันเปิดอันตีแล้ว
มันหาไม่หาไม่หา
อันดาอยู่ด้านล่างโอ้
โอ้ย
โอ้ยซอมบี้ซอมบี้เต็มเลย ไปไหนแล้วอ่ะโอ้ย
สามคนโอ้เอ้ยนี่หลัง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  มันดูดแรงมาก
ดูดแรงเหรอ เอาพี่
อืม
โอ้มา
As the wind swept away the banshee's remains, a haunting
โอ้แค่แบนชีเนี่ย
ลืมไป
voice filled the minds of the heroes.
นี่นี่เป็น โหมดฮาร์ด
I expected more from my banshee friend.
มายืนชูพิซซ่า มาไปไปกันต่อ
เอาเข้าไปด้วยครั บ
Castle should be up this way.
ทำไม
ตีสูงก่อนแหละ
ทำไมไฟไหม้
Yeah, and I don't take kindly to people looking at me.
ไปไงต่อ
ก็ก็ก็เฮ้ยมาส่งขนม
Something is coming. Above us!
อะไรอีก ไอ้
From high above the ramparts,
อะไร
กากอย
กากอย
คือกากอย
หน้าตาเหมือนลิง
on the heroes below.
ไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์แต่อย่างใด โอ้ยอยู่ไหนเหี้ย
สู้ๆพี่
จ้วกเขาให้เป็นไงล่ะ
โอ้ยยิงผม
โอ้ระวังซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้เต็มเลย
โอ้ มันมาหาผมมันรักผม โอ้
มันเลือกตัวที่อ่อนแอที่สุดก่อน
เดี๋ยวผมจะแก้ตัวยิงแก้
ว้าโอ้ยช่วงไม่โดน โอ้ย โอ้ย เหี้ย
เพิ่งรู้เพิ่งรู้ว่าการสมัยนั้นมันมีบาเรียด้วย
โอ้ย โอ้ยอะไรไม่กลัวเหรอ
ระเบิดกากอย
ไอ้ดับเบิลกากอย
เฮ้ย
อาดาคว้างมีดไปไม่โดนอะไรเลย
โอ้ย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 
โอ้ยหัวหัวระเบิดจังแรดมามาไงไม่รู้
โอ้ย เด็กแว้นมา
เหี้ย บอสมันมาบอสส่งมา
นายมันส่งมานายมันส่งโอ้ยโอ้
โอ้ยโอ้ยอะไรหัวด้านหลัง
ยโอ้ย
พี่พี่เล่นมันอยู่เล่นเล่นมันอยู่โอ้ย โอ้ยโอ้ยจะตายแล้วคิริโกะจะตายแล้วคิริโกะไปช่วยเพื่อนไป
ไม่ไหวไม่ไหว
ว้า
ทำคนไม่ไหว
โอ้ย โอ้ย
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
เดี๋ยวพี่ล่อมันไปที่อื่น คิริโกะคิริโกะน็อกยังคิริโกะ
ยังยังยังโอเคผมตื่นแล้ว
เออ เฮ้ย ตัวหนึ่งจะตายแล้วตัวหนึ่งใกล้ตายแล้ว อ่ะ
โอ้ยตัวนึงก็ไปตัวนึงก็มาหาผม
เออ เยื้อ ยีดบ่อยๆ บริหารคอ เหลือตัวเดียว อันนาเหลือตัวเดียวปล่อยหัวมัน
รออยู่รออยู่
เออ
เอ้ยเด็กแว้นมาเด็กแว้นมา
โอ้ยโว้โว้เปิดก่อนให้ไม่ทันเปิดก่อนให้ไม่ทัน
โอ้
เออ เอ้ย ว้า
โดนจิบเพื่อน
มานี่
เกิดบอกให้ตายไง
เอือ
ตัวเปราะแล้วกัน
เออ เน้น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 ขอบคุณมากที่ที่บอกอืม
อืมอืมอืม เอาฟอร์เจอร์เจน
โอ้เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะกากอยเออ ยืนเก๊กท่าเก๊กๆเอ้ยตบบิกตบบิกต้บบิก
โอ
โยนยังไงมาหาตัวเองเนี่ย
นั่นสิ
ไป ไหนต่อ
I blocked the path to the castle,
บักนาวไหม
so this is where your tale ends. Reckon I know another way through.
ห้องใต้ดิน พี่ไม่ชอบห้องใต้ดินเลย
Let's get to the dungeon.
ทำไมอ่ะ
มันมักจะมีเรื่องไม่ดีอยู่ในห้องใต้ดินไง
Should be a lever round here that'll open the secret passage.
พูดไม่ทันการคำอาจารย์เราโดนขัง
เออเลยพี่เรามีตุ๊กตาอยู่
ตุ๊กตาไหนอะ
There ain't a prison round that could keep me locked up.
เอ๊ะตุ๊กตายางเหรอ
Now get pulling!
หน้าตาเป็นสุดๆเลย
เอ๊ะ
ไฟ
หน้าตามันแปลกๆเฮ้ยเฮ้ย
In the depths of the dungeon, the heroes fell under the hypnotizing gaze of the marionette.
มันไฟดับ เฮ้ยอานา
โอลี
เราเกิดเราเกิดอาการ
ยู
ง่วงเหงาหาวนอน
หมดเลย
อะไรเนี่ย หน้าตามหลุมฟาง เฮ้ย
เอ้ย
เอ็กโค
ถือมันมันถือกำเนิดขึ้น
ไม่ใช่เอ็กโคตัวอะไรไม่รู้ มาดิ จ้วง โอ้ยอีกตัวอีกตัวบ๊อบจัดการมัน
โอ้ยมันแปดระเบิดเลยผมอย่างเดียวเลยไม่ถูก
ระเบิดแปะหัว มีไหม โอ้ยตัวใหม่
นั่นนั่นนั่น
เฮ้ย มาดิ
โอ้ย
โอ้ฟันไม่โดน
อืม ยังไม่เกิดอีกแล้วอ่ะอุ้ยเจ็บเจ็บแผล
โอ้ยไปอีกแล้วโอ้โห ไฟอันดาล้มลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา
ห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์ Thank you เปิด
เฮ้ยมันอยู่นี่ เฮ้ย ตัวแค่นี้อย่าคิดมาสู้กับแท้ง
อืม
เรียบร้อย
หมดยังโอเค
โอ้หมดจบแล้ว
Though the marionette's nightmare ended,
เดี๋ยวนะ
อีหุ่น
the bride still haunted the heroes.
นี่ เอาเอาไปทางนู้นเห รอ
I was hoping you wouldn't wake up.
รอด้วย
โอ้ มันต้องมี something อะไรสักอย่าง
I have plans for him. And now
เฮ้ยนี่มันปราสาทแล้วนี่
I have plans for you, too.
ตั้งแต่ภาคแรก โอ้ยตอมสปอร์ตเต็มเลย
You're, you get over here.
In a twist of fate, the summoner stood guard over the castle door she had once sought to destroy.
ซอมบี้ อะไรอะ ซิมอนนี่อะซิมอนนี่กูอ่านถูกป่ะ
ซัมมอนเอ้ย
โอ้ โอ้คิริโกะเหี้ย เหี้ยโอ้มากากอยอีกแล้วเนี่ย
ผมขอ ผมขออยู่ที่สูงก่อนแล้วเจ้า
เป่งเป่ง โอ้มันพี่จะจัดไอ้พี่จัดการไอ้กากอยเอง เออเฮ้ย
เดี๋ยวไอ้ที่มันพลาดจะกันเลย ถ้าเกิดจากการได้นะ
เออ เออวัด เลือดจวกเฮ้ยเออ
ไปเลยบ๊อบ
คุณบ๊อบ
นิดเดียวพี่นิดเดียว เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ๊ย อย่าอย่าดิ้นนานอย่าดิ้นนาน โอ้ย
โอ้
ปกป้องคิริโกะไว้ปกป้องคิริโกะไว้
พยายาม
คิริโกะกลับมาแล้ว โอ้ตะกิ้วไหล โอ้ยกูคำปักแล้วเบิ้ง ที่ต้องห้ามให้วินสตันใช้ ulti ไม่งั้นมันจะฮิวตัวเอง
สิบท่าสิบท่า
เอ้ย เจ้า
สิบท่าจากการมันมัน
เหี้ย
ใครยิงคือ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนลุมโดนลุมน็อกอีกแล้ว
เฮ้ยพักพัก
คิริโกะมาแล้ว
Bloody hurts! Here, let me help you.
เหลือกากอยใช่ไหม
ใช่
เหี้ยโอ้มันมาอีกตัวแล้วเหรอหรือเปล่าหรือคนละตัวกัน
ตัวเดิมตัวเดิมตัวเดิม
นี่ เยอะจ้ะ
เฮ้ยมันเลยผมมันเลยผม
มาดิมาดิ เยอะ เออ เออ เยอะ ว้า สับหลังมัน โอ้ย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  เออ โอ้ย แสบ
โอ้โห
มันใกล้ตายแล้ว
ยิงริงยิงริงเลยยิงกากอย
ไอ้จากปล่อยแกไปเลย ไม่ได้แล้ว
โอ้
เรียบร้อย
The summoner.
อุ้ย เกือบ ตาย
เรื่องสาม
Dead, wasn't she?
นี่แหละเรื่องสามคนก็เป็นอย่างนี้
เอาไงต่อ พังไม้ใช่ไหม
ยิงบอล
เอ้า
พัง มาอีกมาอีกมาอีก
แค่นี้ทำไม่อยู่ โอ้ย ไปอันนะ
ยิงแบบแม่นๆไม่แม่นเลย
แต่ก็พังว่ะ
Behind the castle doors, the heroes met only with shadows
อะไรเนี่ย เต็มไปหมดเลย
and looming fear.
มีข้อความแปลกๆ อะไรอีกอะ ไอ
ซิกมา
วิญญาณตามติด วะ กูต้องทำไงกับมึงเนี่ยโอ้โหยิงไม่เข้าด้วยอนามันยิงไม่เข้า
มันตามผมมันตามโอ้มันดูดเลือดดูดเลือด
โอ้ยตอปิก
นำไปก่อนพี่นำไปก่อน
โอ้แป๊บนึง
ตัวผมเอวบางร่างมาไหม ว้าว
โอ้โหมาเต็มเลย โอ้มาตามมามาตามมา
มันตามผมแหละ
ปล่อยกูไป ปล่อยกูไปเกาะกูน้อย
มันมันตามติด วิญญาณตามติด
หายไปแล้ว
เดี๋ยวเพื่อน
กดอะไรได้ไหมเนี่ย มันมาอีกแล้ว Ana
เออข้าแม
ถอยถอย่ถอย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 
ง ฝากด้วยพี่ผมไปละ
เอาไอเวน ทิ้งกูเลยเหรอ เฮ้ย คิริโกะมามาคิริโกะกลับมา โอ้ยผีบ้า
เออ
มาจากไหนเนี่ย
ไม่มีคนที่โอ้ย
อ้า ยซอมบี้
อะไร
อะไรอ่ะ ตัวอะไร
โอ้ยผีจิตมัน
โอ้ปลาชัน
Spirit world.
โอ้ยตายจะตายจะตาย
มาดิโอ้ โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
โอ้กองทัพ โอ้
โอ้ยโกเลมเหลืออะไรเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บกินิโกะ เออ เออ
อืม
มันพัง แล้ว
Did the bride reanimate all these Zomnics? Seems Junkenstein wasn't the only inventive one. Ooh, question. Is she married to the doctor?
ไปทางไหนต่อเนี่ย
Or his monster?
Really not important right now.
โอ้เต็มเลย
ไปเลยบ๊อบ
โอ้เอาเอาม็อบในห้องนี้คุ้มไหมเนี่ย โอ้เยอะมากเยอะมาก กุญแจนี่
Look at all this.
What for? What else?
ตืดตืด ตืดตืด
ผมไม่มีอะไรนะ
Revenge.
We need to
โอเค
น่าจะ
find the Lord.
มา
Fast.
โอ้ยกองทัพเด็กแว้น
เสียงอะไร
Come on. Speed it up.
เสียงเด็กแว้น
โอ้ยช่วยหน่อยช่วยไปก่อนช่วยไปก่อน
วู
โอ้
้
โอ้มาเต็มเลย
เด็กแว้นมาเต็มเลย
โอ้ซอมบี้ก็มาซอมบี้ก็มา
Punish with a capital P.
วู้ว้า
เฮ้ยนั่นเสียงไลฮาร์ดใช่ไหม ไลฮาร์ด
วู้
Within the throne
ได้โอเคไหม
the heroes found the Lord bound to an operating table, held at the whim of the bride of Junkenstein.
เราต้องช่วยเฮียแกแล้วล่ะ
The bride sought vengeance for her fallen creator.
โอ้ซอมบี้
She would turn the Lord into a monster.
เฮ้ยเปิดก่อนแล้ววิ่งไปหามัน
โอ้
Should the heroes fail to stop her.
ทางขวาทางขวากลับขวา
ทางอยู่ไหน โอ้โหมาเต็มเลย
Fire off that switch!
หน่อยเลย
เฮ้ย
นี่
หยุดนะหยุดนะหยุดนะเอาพี่เหินไปไหนแล้วนะ
มาดิ
หยุดนะ
มันหายไปแล้ว
Bride's gone.
โอ้ยหน่วยยิงหน่วยยิงมั้ง
She's a tricky one.
Can't let her flip any more switches.
This experiment of hers is downright
อยู่ไหนแล้ว
unnatural.
เฮ้ย
I wouldn't go pointing fingers if I were you.
もう大丈夫。
มาโอ้ย
อยู่ไหน
It won't be long
โอ๊ยโอ๊ย
รีบเดิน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 
now.
หยุดนั่ง
มาดิ
โอ้ยกองทัพเด็กเว้นมาพี่
เฮ้ยเปิดเกาะไปก่อน ฝากด้วยบ๊อบ
เออ
ว้าระวัง้
โอ
คิริโกะน็อกแล้ว
ผมน็อกพี่โกไม่น็อก
เอาเหรอ
แต่ข้างหลังพี่เต็มไปหมดเลย
ไม่ใส่ใส่หมวกเหมือนกัน ได้ยัง
Here, let me help you.
ได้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 
เหี้ย
Our teammate needs to be revived.
บาท่านมา
ผีอะไรวะติดปืนกล
โอ้ย โอ้ยโดนโดนแฮก กูโดนแฮก
อู้
โอ๊ยหน่อยไปไหนแล้ว
Robbed of his revenge.
ไหนข้างบนเหรอ
Make the same mistake. Vengeance only leads to suffering. That's kind of what I'm going for.
อยู่อยู่ หานั่งอยู่หานั่งอยู่
Okay.
อยู่ไหนวะ โผล่มาแล้วอยู่นั่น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 ตรงนั้น
Don't let
หยุดได้หยุดได้หยุดได้
เดี๋ยวไลฮาร์ดโดนช็อต โอ้ยฟิกมา
โอ้ย
ผีฟิกมามา
โอ้ยซิกซีป่ะ
พร้อมกับกองทัพซอมบี้อีกเงอ
Enter the spirit world.
เงื้อ เงื้อ
Her butler
โอ้ย
โอ้ผี
back for revenge.
โอ้ยใครก็ได้เอามันออกไปที
โอ้ยคิริโกจะตายพี่
โอ้ยคิริโกะล้มไปแล้ว
Speak for yourself.
ชุบหน่อยพี่ชุบหน่อย
เดี๋ยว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 แป๊บนึงฟิกมามันอยู่ตรงนี้
โอ้ยพี่วิ่งก่อน วิ่งก่อนวิ่งก่อนพี่ก่อนเลย
พี่พี่พี่จะล่อมันพี่จะล่อมัน อันนาไปช่วยคิริโกะก่อน
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
โอ้ย เกือบไปแล้วไลฮาร์ดเกือบโดนช็อตแล้วเนี่ย โอ๊บ เว้ยนี่ฟันสักทีเอาไปไหนแล้ว อยู่โน่นอยู่โน่น โอ๊ย
เอ้าบ๊อบไปไหน
เอาบ๊อบไปไหนอะ อยู่ไหนแล้ว
อ้า
อยาก ไปไหนแล้ววะ
เฮ้ยตรงกลางตรงกลางพี่ตรงกลาง
โอ้มันเปิดอติโอ้
โอ้ยโอ
เหี้ย้
You got a debt to pay, hon.
บิยาตังติด
เฮ้ย ตามอยู่ตามอยู่ตามที่ซอมบ้า ไม่ใช่ซอมบ้าดิตัวอะไรไม่รู้
บักอยู่
ไปดูแล้ว
อุ้ย
โอ้เรียบร้อย
อือ
สวยสวย
Junkenstein met the same end as her creator.
สาม คนก็เอาอยู่ มั้ง
A death at the hands of four brave heroes. The lord of the castle was saved, and once more could Adlersbrunn rest soundly.
ชนะได้ไง ไปไลฮาร์ดกลับบ้าน
For now.
มาสุดยอดมากเราสี่คนนับบอสด้วยคนหนึ่ง Ana ไปเลย Play of the Game
จากไหนวะ อ๋อ
เรื่องนะฉาก ชุลมุนแรกๆเลย
อืม
Anything right now.
บอม
Of course not.
บ๊อบกลายเป็นโกเลมไปแล้ว
กี่ดาวเลยขอสามดาวก็พอ
ไปเลยสี่ <laughs> อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็มาแบบสั้นๆนะฮะเพราะว่าผมกับ Ana ก็ ยังมีอีกหลายอีเวนท์ที่น่าจะได้มานั่งเล่นกันแบบนี้อีกสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไว้ด้วยนะครับแล้วก็ Happy Halloween ครับผม